การกระทรวงวัฒนธรรมของเขาเองนะคะเราก็มาต้อนรับคุณแล้วก็คณะแล้วเขาก็ได้ฝากความหวังไว้ว่าเขาหวัง้ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะได้เห็นการบูรณะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ที่สนามหลวงกันนะคะ มาไหว มาไหว้พระพุทธเจ้าน้อย มีนี้ด้วยดอกบัว ก็
story
แบบว่าจะพาเข้าไปดูในงานนะแต่ว่า
หรือรูปแบบ สมบูรณ์ที่สุด
เขินๆนิดนึงคนเยอะไงอายเขา
พระเจ้าเราก็
เออเดี๋ยวนะ
เคารพครับ ที่น้องสุภดาเบญชานนท์พิธีกรในวันนี้ได้นำเรียนไปนั้น
ตอนนี้ก็กำลังแอบอยู่ข้างๆรถใช่ไหมก็ ให้ดูบรรยากาศในงานแบบ คนเยอะมากค่ะ
เธอไม่ได้ดูสคริปต์เลยนะครับ เธอพูดได้ดีกว่าผมเป็นประโยคเก้า
เพื่อนๆมากันหรือยังจ๊ะ แต่ว่า กวางน่าจะลานะเพราะว่าเพิ่งรู้ไงแล้วก็มาดูข่าวเนี่ยแล้วแบบ
สุภาพสตรีคนรุ่นใหม่ แล้วก็อายุน่าจะ
เลิกงานเสร็จก็เลยมาไหว้ใช่ปะล่ะเออ
อยู่ในเลขสอง แล้วผมก็ไปถึงเลขสองเลย
ซื้อดอกบัวมาเป็นกำเลย
ใช่ไหม
กำหนึ่งมีสิบดอกใช่ปะประมาณสี่สิบบาทเออแล้วบอกว่าจะอยู่ในประมาณ
หรือเลขสี่ไม่เป็นไรฮะผมว่าสองก็แล้วกัน เธอได้พูดออกมาจากใจจากความรู้สึก
สี่สิบ ตก ดอกละสี่สี่บาท
เพราะฉะนั้นใครที่ชอบว่าคนรุ่นใหม่คนหนุ่มคนสาวไม่เข้าใจพระพุทธศาสนานั้นต้องคิดใหม่แล้ว
แฟนมาแล้ว
นะครับ ก็
อัดโซเชียลอ่ะ
ขั้นตอนต่อไปนี้เราจะเคารพธงชาติพร้อมกัน
อัดโซเชียลเดินเข้าไปในงานก่อนนึง เออ
ในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
อายเขาอายแล้วเนี่ย
ขั้นตอนนั้นเมื่อเคารพธงชาติพร้อมกันแล้ว
บอกว่าอยากให้เพื่อนดูไงมากันด้วย
คุณหญิงก็จะเป็นประธานถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เห็นเปล่า
เพราะบุญกุศลทั้งหมดนี้
เขา
ถวายพระองค์ท่าน ครับ จากนั้นแล้วก็จะมาเริ่มพิธีสงฆ์ครับขอเชิญทุกท่านได้อยู่ในอาการอันสงบแล้ว
ว่าตรงนี้ก่อน
เคารพธงชาติพร้อมกันนะครับเคารพธงชาติพร้อมกัน
ใช่ปะ ว่าตรงนี้ก่อนใช่ไหม ดูก่อนแล้ว
ยืนได้ก็ยืนยืนไม่สะดวกก็ไม่ต้องยืน
เออ แบบงานเยอะมาก
อ่ายืนไม่สะดวกก็ไม่ต้องยืน แล้วเพลงชาติดังหรือยัง อ้าวถ้างั้น เราร้องเพลงชาติพร้อมกันหนึ่ง สองสาม ประเทศไทยรวมเนื้อเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยรวมไม้ รักสมัคร คีไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย ตอนนี้ไปขอเชิญคุณหญิงได้เปิดกลวยถวายราชสักการะครับ
ร้องเสร็จแล้ว
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาทำเป็นยังไงใช่ปะ
ทั้งหมด
ดู
ตรง
มีอีกแล้วตอนนี้
เชิญครับ
โอ้ยมองไม่เห็น
ครับ
ใช่
ลำดับต่อไปเชิญคุณหญิงได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
เขาทำอะไรกันรู้ปะ เนี่ยตอนเนี้ยเขามาทำอะไร ไม่ไหวอันแรกก่อนเนาะเสาเสาธงหินอะไรของเขาอะ
ไม่มัน มันแค่จุดจุดเฉยๆหมายถึงว่าที่หนึ่งที่สองที่สามคืออะไรไง
ค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราจะมีการสวดมนต์ร่วมกันนะคะ
อ๋อเขามีงาน คนเยอะ
แต่ว่าหนังสือสวดมนต์นะคะ อาจจะมีจำนวนจำกัดนะคะใครที่มี
อันนี้เขามาเดินเวียนเวียนสามรอบ
หนังสือสวดมนต์หรือว่ามีบทสวดมนต์อยู่ก็กรุณารบกวนสักนิดนึงนะคะ แบ่งปันกันค่ะ แต่ว่าถ้าหากไม่พอนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วย เพราะว่าวันนี้พุทธศาสนิกชนเนี่ยมากันเยอะเหลือเกินนะคะ
อืม
ครับขณะนี้
สวยมาก
คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานกรรมการในการดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์ลุมพินีที่ประสูติจัดสร้างองค์พระมหาบุรุษสิทธัตถราชกุมารพระพุทธเจ้าน้อยได้จุดธูปเทียนเครื่องบูชาพระรัตนตรัยแล้วพระสงฆ์สมณศักดิ์เก้ารูปประกอบด้วยเจ้าคุณพระราชปัญญาโสพลเจ้าคุณพระราชธีรคุณเจ้าคุณพระปัญญาวชิราภรณ์เจ้าคุณพระวิมลรัตนาภรณ์เจ้าคุณพระสิทธิธรรมวิเทศพระครูวิสุทธิปัญญาคมพระมหาดุลอตุลวังโสปริญญาธรรมเก้าประโยค
ไปออกกล้องกับเขาหน่อยเดี๋ยวพี่ ไปออกกล้องกับเขาหน่อยเร็ว
พระมหาเดชาปัญญาขโมปริญญาธรรมเก้าประโยค
อันนี้เขาคุยเจ้าน้อย
และพระมหาวัฒนาปุญญวัฒโนปริญญาธรรมเก้าประโยค
คนเยอะมาก
ทั้งหมด นะครับอยู่วัดสะเกศราชวรมหาวิหารจะได้เจริญพระพุทธมนต์เป็นลำดับไปนะครับ
ไปแล้ว รอนะ